สวัสดีครับรถมือสองกันทรลักษ์วันนี้ พามาอยู่สวนนี่หลังที่ว่าการอำเภอกันทรลักษ์ครับ หน้าฝายน้ำล้นหนองยะลาด พามาดู ว่ามัน มีประโยชน์ไหม ATV นี่คันขนาดคันเล็กๆนะขน พืชพันธุ์ปลูกนะครับ นี่พวกต้นกระท่อมกำลังสั่งมาเพิ่มอยู่นะครับ อันนี้มะละกอแล้วก็หมากเตี้ยหมากเตี้ย ไปกัน <coughs> ของปลูกของปลูก เห็นเล็กๆมีประโยชน์นะเป็น110เกียร์ออโต้ ให้เด็กขับก็ได้ผู้ใหญ่ก็ได้คันเล็กไม่มีเกียร์ถอยนะคันนี้ เบิ้ลอย่างเดียวไปลุยกัน นี่นะคันเร่งตัวนี้ก็เบิ้ลเลย ที่สวนก็ประมาณนี้แหละเป็นสวนยางนะครับ มีต้นไผ่ ไผ่บ้านแล้วก็ไผ่หวาน มีไก่ไข่แล้วก็ เลี้ยงป่านี่ ก็แบบนี้แหละขนของมาไม่ต้องเดินนะ อะไรวะนี่ พืชสมุนไพรพืชสมุนไพรอะโวคาโด ที่สวนก็ปลูกนี่นะ ระดับ หน้าอกแล้วแป๊บเดียว นี่ ของดีของดี ไว้เขียวกระตุ้นเซลล์หน่อย อันนั้นก็ชมพู่ เอาไว้ใช้ในสวนนะครับนี่ หมากเตี้ยมะกอกน้ำ กล้วยก็กำลังได้ที่นี่ไก่ ไข่นะลงมาใหม่15ตัว มันใช้ประโยชน์ได้ดีนะ ATV นี่ขนของวิ่งกลับไปรับของฝั่งนู้นหลังสวน หรือนี่ขนของพวก เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ผมก็เอา ATV ขนย้ายมา ง่ายใช้ดีใช้ทนพวกนี้ เครื่องทนอยู่แล้ว นะขนของขนหญ้าขนผักลากจูงได้ตัวนี้เป็น110ก็จะมี125อีก แล้วก็ตัว150นะแล้วแต่ขนาดสำหรับ ลูกค้าใช้งานนะ เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูครับ ให้ดูว่ามันเป็นประโยชน์มันเป็นยังไงก็ขนของขนอะไร ขับให้เด็กขับ ไปดูพืชพันธุ์ในสวนยางหรือ ทุเรียนก็ได้นะ นี่ก็มาพามาชมสวนรอบค่ำครับ นี่ ให้อาหารปลาให้อาหารไก่ได้เลย โอเคครับ ยังไง สนใจก็แวะมาดูมาลองขับได้ครับ มีตัว 125 150 แล้วก็ 110 ตัวนี้หน้าเกียร์ออโต้ แล้วก็ 125 เดินหน้า 3 ถอยหลัง 1 ยังไงก็แวะมาดูครับ